โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว iPhone 7 Plus เครื่องนี้นั่นเองนะผมนะในปี 2025 นะผมในต้นปีนั่นเองนะครับและตอนนี้นะผมนะ iPhone 7 Plus เนี่ยก็จะอายุ 9 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะสำหรับเครื่องนี้นั่นเองนะผมโอ้โหบอกเลยว่าอย่างยาวนานเลยก็ว่าได้นะผมนะซึ่งตัวนี้นะผมก็หน้าจอนะครับขนาด 5.5 นิ้วนะครับความละเอียดก็เป็น Full HD Plus นั่นเองนะผม ผมบอกเลยว่าหน้าจอเนี่ยโอ้โหคือใหญ่เต็มตามากๆเลยนะครับถ้าเทียบในปัจจุบันเนี่ยจริงๆอ่ะคือด้วยความมันกว้างครับผมแบบมันกว้างกว่ารุ่นพวกแบบ 11 12 13 อีกนะผมก็เลยแบบเวลาใช้งานเนี่ยมันจะดูแบบเฮ้ยมันก็ยังดูไม่ได้เล็กไปนะผม แล้วก็ตัวนี้นะครับความจุ 256 กิกนั่นเองนะผมก็ถามว่าพอไหมคือถ้าปี 2025 เนี่ยผมว่านะ256 เนี่ยก็อาจจะปิ่มๆแล้วก็ได้นะผมนะสำหรับบางคนที่แบบชอบถ่ายวิดีโอหรือว่าไปถ่ายคอนเสิร์ตถ่ายอะไรอย่างนี้นะครับทำคลิปลง YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะไม่พอแล้วนะผมนะความจุ 256 กิกเนี่ยคือ 512 ได้ก็ดีนะครับถ้าหาได้เนาะแต่ iPhone 7 มันยังไม่มีเนาะถ้ามันมีก็น่าจะเป็น iPhone 12 Pro ขึ้นไปเนาะซึ่งความจุในตอนนี้นะครับอยู่ที่ 1.8 กิกนั่นเองนะผม แล้วก็เบต้าแบตนะตอนนี้นะครับสำหรับเครื่องนี้นะอยู่ที่ 78% แล้วนะผมก็โอ้โหไปไวเหมือนกันนะผมนะคือก็แน่นอนครับมันใช้มาอย่างยาวนานเลยนะครับแล้วก็หนักด้วยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ย คือตอนซื้อมาใช่ไหมซื้อตอนปีที่แล้วเนาะประมาณสักเดือนสิงหากรกฎาประมาณนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผม <laughs> ประมาณเดือนกันยาสิงหานะผมนะก็ใช้มาตอนนี้ก็ปีกว่าๆแล้วเนาะก็เบต้าจาก 94 เนาะเป็น 78% นั่นเองนะผมก็ถามว่าเร็วไหมจริงๆอ่ะก็ค่อนข้างจะเร็วเลยเพราะว่าผมเองเนี่ยผมใช้เครื่องนี้ค่อนข้างจะหนักเลยนะผมโดยเฉพาะใช้ hotspot นั่นเองนะครับคือหนักเลยอะนะครับ โอเคก็เลยอาจจะทำให้แบตเสื่อมนิดนึงนะผม เรื่องจอเนี่ยความลื่นนะผมรู้สึกว่าไม่รู้มันเป็นเพราะจอเทียบนะมันไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะผมเวลาปัดหน้า UI อะไรอย่างงี้นะผมแต่โดยรวมเนี่ยยังไม่กระตุกขนาดนั้นนะผมถ้าเครื่องไม่ร้อนนะถ้าเครื่องร้อนเนี่ยก็หายนะเลยนะผมนะเล่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวอ่ะเรื่องกล้องนะผมก็ไม่หลัก 12 ล้าน f 1.8 นะครับแล้วก็มีเลนส์ telephoto นะผมความละเอียดก็เหมือนกันเลยครับ 12 ล้าน f 2.8 นะครับ โหมด portrait นะผม นี่โหมด portrait ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็งานวิดีโอนะผมนะตัวนี้ถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 แล้วก็ Full HD 60 เฟรม per second ได้นะผมลื่นๆเลยนะครับ ดีครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full HD 30 frame rate นั่นเองนะผมก็ความลื่นก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้ลื่นมากนะผมโอเคส่วนเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็คือถ้าไม่ได้เปิดเน็ตเนี่ยผมว่าได้อยู่นะครับถือว่าโอเคนะผมสำหรับแบบว่าถ้าเกิดเราเครื่องไม่ได้ร้อนนะครับแบบเครื่องเย็นๆเนี่ยโอเคเลยคือถ้า Facebook อะยังไง iPhone 7 Plus เนี่ยมันก็ยังแบบ touch screen ได้ลื่นนะครับเนี่ยเห็นนะ ไม่ได้กระตุกอะไรนะครับ อาจจะรอเน็ตนิดนึงนะครับเดี๋ยวนะ ยังไง เอ๊ะ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นที่เน็ตหรือเปล่าขึ้นมาละ โอเคครับ ประมาณนี้นะ ความลื่นเนี่ยสบายนะครับ ถ้าเล่นแค่เฟซอย่างเดียวผมบอกเลยว่าลื่นนะครับ สบายสบายเรามาดูน้อง IG กันเลยดีกว่านะผม IG นะครับ ก็ถือว่าลื่นเลยนะผมนี่ แต่อาจจะมีอาการเล็กน้อยนะครับ เวลาตอน reload นะผมเห็นนะ คือมันก็ได้อยู่นะ จะว่าไปนะผมนะ อ่ะ กล้อง IG นะผม ถ้าไม่ใส่ฟิลเตอร์นะครับ มันก็ยังลื่นๆอยู่นะ แต่ถ้าใส่ฟิลเตอร์ปั๊บ เดี๋ยว อ่ะ ถ้าใส่ฟิลเตอร์นั้นรอแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะ ถ้าใส่ฟิลเตอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าได้อยู่นะ เนาะ ถ้าความลื่นเนี่ยก็ยังลื่นอยู่นะครับ ยังไม่กระตุกขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันมืดไปหน่อยอ่ะ คือ iPhone 7 เนี่ย คือถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องไปแต่งนิดนึงนะ เพิ่มความสว่างของภาพนะผม เพราะว่ามันมืดเหลือเกินนะครับ หรือว่าใช้ฟิลเตอร์ที่แบบมันสว่างสว่างหน่อยนะครับ ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ IG แล้วก็ TikTok นะครับ TikTok นะครับ ก็ถ่ายฟีดได้โอเคอยู่นะครับ ทำไม <laughs> บางทีเน็ตมันก็ไอ้นี่นะ อ่ะสำหรับ TikTok นะผมก็ถ่ายฟีดก็อาจจะมีอาการแบบงึกงักนิดนึงนะครับผม แต่โดยรวมมันก็ยังเล่นได้อยู่นะ เนาะ ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ถ้าเราแบบค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ค่อยปัดอะไรเร็วๆอย่างเงี้ย ก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอาการแบบงึกงักหน่อยเวลาเราเลื่อนนะผม นิดนึงนิดนึงนะครับ อ่ะ ถ้าเราเป็นกล้อง ตัว TikTok นะครับ กล้อง TikTok ก็เดี๋ยวนะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ โอ้โห ค้างไปแล้ว <laughs> คือมันถ่ายได้อยู่นะ แต่ไม่ไหวครับ <laughs> มันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันถ่ายได้ มันก็ลื่นอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะ อ่ะ ลองใส่ฟิลเตอร์นะครับ ถ้าฟิลเตอร์ TikTok เนี่ย เห็นไหม ลื่นๆครับ หรือเปล่า <laughs> คือมันก็ยังพอได้อยู่นะ แต่ว่ามันมืดนะ อย่างที่ว่ามันมืดนะผม สำหรับตัว iPhone 7 เนาะ โดยรวมมันก็ยังโอเคอยู่นะ จะว่าไปคือมันก็อาจจะไม่ได้แบบลื่นขนาดนั้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้กระตุกจนเล่นไม่ได้นะครับ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้เนาะ สำหรับเครื่องนี้นะครับ เรื่องแบตเนี่ย ถ้าดูสถิตินะผม เดี๋ยวรอแป๊บ ถ้าดูสถิตินะครับ คือแบตตัวนี้ค่อนข้างจะหมดไวนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเริ่มเสื่อมแล้วสำหรับเครื่องนี้นะผมนะ แต่โดยรวม overall มันก็ยังใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ เรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างงี้นะ ส่วนเรื่องไฟแฟลชเดี๋ยวให้ดูสักหน่อยนะ ไฟแฟลชนี่ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ย <laughs> คือส่องไปเบลอหมดเลยนะครับผม อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัว iPhone 7 Plus ในปี 2025 นั่นเองนะผมนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม